ดูหน้ายิ้มเลย
อะไรนะ อะไรนะ เต้น
แต่
ลุงให้อาหารปลาพี่ไบร์ทแหละเต้นแต่
มาทางนี้ลูก
เอาไปหาพ่ออำไป
อันนี้พี่ไบร์ทไปไหนมาครับ พี่ไบร์ทไปไหนมา พี่ไบร์ทไปให้พี่ไบร์ทไปเอามาจากใครครับ อันนี้พี่ไบร์ทไปเอามาจากใคร ฮะ
จับให้
อ๋อเอามาจากคุณลุงเหรอ ปลาเยอะไหม
เอาปลาไม่มากินเลย
ปลาไม่มากินเลย เดี๋ยวเราต้องเอาให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวปลาก็จะมานะ โอเคไหม
ดูไหนปลาที่ต้องมากินแน่
เดเดน
ต่อดูไหน ลูกไหนปลาที่ชมอยู่ตรงนู้นด้วย
กินไหม
ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวพ่อแกะให้ เอาขอบคุณครับก่อน
คุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณครับ
ขอบคุณครับ